สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้เช้าวันหวยออกเนาะค่ะแต่ก็บ่เช้าปานใดค่ะ สายๆเนาะหลังจากที่พระสงฆ์องค์เขาเจ้าเพิ่นฉันเช้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ว่าสิมาหาปู่นี่ล่ะว่ามาหาปู่สถานธรรมมื้อวานนี่ก็มาอยู่แต่ว่าบ่ได้สัมภาษณ์เนาะค่ะบ่ได้คุยกันกับเพิ่นเนาะเพราะว่ากำลังว่าสิเข้ามาปู่เพิ่นก็ติดกิจของเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังของเพิ่นส่วนตัวของเพิ่นอยู่เนาะค่ะก็เลยบ่ได้เว้าได้คุยบ่ได้ถามได้ไถ่ปู่เนาะเหลียวบ่แนมเบิ่งแล้วก็คือจั่งเพิ่นยากยากนี่แหมค่ะก็เลยบ่ได้ถามได้ไถ่ก็เห็นปู่เพิ่นบ่ว่างก็พู้นล่ะค่ะ ปู่ทางบึงกาฬเพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะ โทรมาว่าให้มาแหน่เด้อว่าซั้นมา มีธุระสิคุยมีเรื่องราวสิเว้าสู่ฟังว่าซั้นค่ะเพิ่นว่าน่ะวันนี้ก็เลยได้ไปนำกันล่ะค่ะกับ ไปสามช่องค่ะเมื่อวานนี่ไปสามช่อง คือช่องคนมีโชค คนนำโชค แล้วก็เจ้อุ๊พาเฮ็งค่ะ ไปนำกัน เพราะว่าคันสู่คนสู่ไปรถไผรถมันก็คือค่าน้ำมันมันก็หลายบาทอยู่แหมค่ะ แต่ว่าเที่ยวแรกก็ไปไปคนละคันแหมค่ะว่ามันสิใกล้ๆมันก็ไกลแหมค่ะร้อยกว่าโลแหมค่ะสั่วสิไปฮอดก็หมดหลายตังอยู่เนาะค่าน้ำมัน ไปก็ได้ตัวดีอยู่ค่ะ ดีดีค่ะได้ ปู่เพิ่นเอาอิหยังเกาะไข่โอ้บ่แม่นค่ะ อ่าบั้งไฟพญานาคให้ว่าซั้นเอาบั้งไฟพญานาคให้แล้วก็เอาอิหยังเกาะล่ะ ลูกแก้วอิหยังน้อที่เพิ่นเพชรนาคาว่าซั้นเพิ่นเอาให้แหมค่ะก็โอ๊ยจักแม่นดีหลายว่าเพิ่นสิเอิ้นไปหยัง เพิ่นเอิ้นไปเอาของดีให้แหมค่ะ แล้วก็คนมีโชคเพิ่นก็ไปเบิ่งทำเลแหมค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ฝายอยากได้อิหยังบ่จักแหมค่ะ เพิ่นก็เว้ากันไปตามเรื่องตามราวเพิ่นเนาะค่ะ บาดทีนี้มื้อนี้ก็มากวนปู่แต่เช้าคือเก่าแหมค่ะ มาตั้งแต่เช้าพู้นล่ะค่ะ ปู่เพิ่นไปบิณฑบาตแหมค่ะ นี่ก็ต้องรอเพิ่นแหมค่ะ รอให้เพิ่นฉันเช้าก่อนเนาะจั่งค่อยสิได้ รบกวนเวลาเพิ่นจั่งค่อยสิได้ถามไถ่เพิ่นว่า เพิ่นฝันดีบ่ตั้งแต่ต่องวดมาน่ะ เพิ่นให้แล้วแหมค่ะ แต่บัดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นมีอิหยังเพิ่มเติมบ่ หือเลขโตเก่า หือเป็นจั่งใด เข้ามาแล้วกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ เปิดการมองเห็นให้เจ้อุ๊แหน่เด้อค่ะ ไปค่ะ ไปฟังปู่เว้าพร้อมๆกันค่ะ นมัสการค่ะ ปู่
เจริญ
เอามื้อนี้คือเว้าค่อยแท้ปู่
คอยมันก็สิได้ยินอยู่
ฮะ
เห็น
คือเว้าค่อยแท้
เห็นมาเห็นโยมมาแต่เช้าเอออาตมาก็ว่า
อ๋อ ค่ะ
ฉันเป็น
มาแต่เช้าตั่วปู่ เมื่อวานมาก็บ่ได้คุยกันบ่เห็น บ่ได้ อันนี้มันฟ้าวเนาะ ทางพู้นก็โทรมาคือกันเห็นปู่จักเฮ็ดอิหยังอยู่ก็เลยบ่อยากรบกวนแหมค่ะ มื้อนี้มาแต่เช้าก็คือเก่าแหมค่ะ สั่วเพิ่นสิฉันแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ บัดทีนี้หลังจากที่ปู่ให้ ต่องวดมาเนาะ
อืม
ต่อ ต่องวดปู่ให้หกสามสองกับสามสองเนาะปู่เนาะ
อืม
บาดนี้ปู่ฝันอีกบ่ค่ะ
ฝันดีโยม
อ๋อ ฝันเนาะค่ะ
ฝันเกี่ยวกับไอ้ปู่โสธรอยากได้ศาลาอยากได้หลังคาว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้า ฝันบ่นี่ค่ะ
อืมอยากได้หลังคาซื้อเอาเด้อหนึ่งเจ็ดข้างล่างเว้าแค่นั้นก็คือเก่าเล่นตำราเก่า
เอ้า
มายามใดเป็นแต่จั่งซั้นก็ว่าแค่นั้นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แน่ ค่ะ คือฝัน
อืม
เอ๊าะแท้ คือฝันสั้น <laughs>
จ้ะ เน้นเลยเน้นเน้นหนึ่งเจ็ดข้างล่าง
อ๋อ
เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้แต่ว่าตามเพิ่นว่า
เพิ่นนี่ผู้ใด ภูมิบ่รึผู้ใด
จักแล้วก็บ่ได้เขาบ่ได้บอกว่าเป็นหยังเขาคล้ายๆว่าในจิตสัมผัสคล้ายๆบอกว่าหนึ่งเจ็ด
บ่
ก็บอกแค่นั้นในใจของเจ้าของว่าผู้ใดน้อสิมาสร้างหลังคาให้น้อผู้ใดสิมีคนใจบุญมาเฮ็ดหลังคาให้บ่น้อคิดแค่เท่านั้นเองบ่ได้คิดอิหยังเออ
อ๋อ
บ่มีผู้สร้างก็แล้วแต่อาตมาก็บ่ได้ว่าหยังเพียงแต่ว่าเพิ่นนั่งมาว่าหนึ่งเจ็ดข้างล่างตัวตัวเต็ง
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าตัวเต็งเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดตัวเดียวบ่ได้เว้าหลายตำราเก่าเลยเนาะเว้าแค่นั้นก็มีจัดคือเก่า
อ๋อ บ่
อืม
เอ้า มื้อวานเป็นใดก็ว่า คือว่าได้ลาวว่าจั่งใดเกาะ อั่น
โอ้ยได้เล่าสี่เจ็ดห้า
โอ้ บ่แม่นลาว มันออกอยู่บ่ลาวมื้อวานนี่แหมค่ะปู่
จักแล้วไปเบิ่งต้น แค่ก็ไปเห็นสี่เจ็ดห้ากับเก้าห้า
อ๋อ
แต่ว่ามันออกลาวหยังอาตมาก็บ่ฮู้
อ๋อ เลขต้นแคก็มีบ่
เออเลขต้นแค่มันสี่เจ็ดห้า
มื้อวานนี่บ่ค่ะ โอ้ ๆ เดี๋ยวเด้อ
กับเก้าห้าแต่แต่โยมบ่ฟ้าวโยมก็สิได้ลงคลิปแล้วเมื่อวานนี้อาตมาก็ย่างไปเอ้ามันเป็นหยังสี่เจ็ดห้ากับเก้าห้า
ฟ้าวตั่วปู่ เพราะว่าทางพู้นเพิ่นก็เร่งมาคือกัน
เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าสิออกหวยน้อยหวยใหญ่
ค่ะทีมงานก็เร่งพอทีมงานก็เลย โอ๊ย เลยบ่ได้สัมภาษณ์ปู่จ้อยมื้อวานนี้
แต่ส่วนมากเห็นต้นแค่มักสิออกลาว
มื้อนี้บ่มีลาวบ่แม่นบ่ปู่
จักแล้วก็เห็นเมื่อวานนี่เว้าถึงเมื่อวานนี่บอกว่าเห็นว่าว่ามันโยมสิมาสัมภาษณ์มาหยังก็เลยเบิ่งไว้ท่าเลขสี่เจ็ดห้ากับเก้าห้าเอาบ่บุเอาบ่เขาก็บ่ฮู้ดอกเขาเห็นจังซั่น
อ๋อค่ะ เลขต้นแคเนาะ
ก็เลยบ่ได้โทรถามผู้ใดอีกว่าออกบ่ดอก
ตัวใดก็ปู่เลขต้นแคน่ะค่ะ
สี่เจ็ดห้ากับเก้าห้า
สี่
สี่เจ็ดห้านี่เรียงตัวเก้าห้าข้างล่าง
สี่เจ็ดห้า
แถวล่างเก้าห้า
แล้วก็ เก้าห้า
นี่นี่เลขต้นแค่มัน
ค่ะ
ก็เบิ่งตามตาเฮาได้โยมเอ้ยแต่ว่าสิออกบ่ออก
อืม
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากเบิ่งว่ามันมื้อลาวเมื่อวานมันวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
ว่าลาวจังไดมันก็ต้องออก
ค่ะ
ก็ออกว่าวุนี่อาตมาก็เลยบ่ได้ใส่ใจบ่ได้เลยได้โทรถามเพราะว่าผู้ใดก็เจ้าสิโทรถามผู้ใดแต่เก่าคือพ่อก็โทรถามบัดนี้ก็บ่มีผู้ใส่ใจมามีแต่ผู้ไปทางอื่นเนาะมีแต่ผู้ไปทางอื่นอาตมาก็บ่ได้ว่า
บ่แม่นมีแต่ผู้ไปทางอื่นนี่หลวงปู่ เพราะว่ามัน มันใกล้เลขสิออกแหมค่ะ มันไปหลายทางแหมค่ะ ก็ฟ้าวไปตามแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แหม ก็เลยได้ไปทางบุญก็เลย ผู้พู้นเพิ่นอยู่ไกล ทีนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฟ้าวเพิ่นไปแล้วเพิ่นเพิ่นมีของดีให้ว่านเพิ่นสิให้ได้เทิงตัวเลขนั่นล่ะค่ะมื้อวานนี้ ตัวใดเกาะปู่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดในตัวเต็งที่ได้เพิ่มมานะแต่ว่าเลขต้นแค่นี่ตามปกติสิเบิ่งให้เพิ่นเป็นลาว
ค่ะ ค่ะ
สี่เจ็ดห้ากับเก้าห้าเห็นจังซั่นละแล้วเมื่อวานมันออกบ่อาตมาก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้มันเป็นวันพฤหัสแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเว้าให้ฟังซื่อๆ
อ๋อ
ตั้งใจสิบอกโยมเมื่อวานนี้
ค่ะ
แต่ว่ามันออกตัวใดอาตมาก็บ่ฮู้
อืม ค่ะ
บางเที่ยมันก็ผิดโยมบ่แน่นอนบ่ได้สายตา
ค่ะ
ลางเที่ยมันก็บ่เข้า
ค่ะ อ๋อ ปู่อยากเฮ็ดไอ้หลังคาปู่โสธรบ่
เอออยาก
อ๋อ ตอนนี้
หลังคาซื่อ
ตอนนี้ มี เอฟ ซี ใจดี ไอ้นี่ ช่วยมาเท่าใดแล้วค่ะ
โอ้ยก็นิดๆหน่อยๆโยม
ค่ะ
ผู้ละร้อยสองร้อยไปซั่นล่ะ
โอ้ ค่ะ
อืม
รวมแล้วเป็นเท่าใด
โอ้ย
ได้พันกว่าบาทนี่บ่ปู่
อืมแค่นั้นน่ะโยม
โอ้ มีอยู่พันกว่าบาทแล้ว บัดนี้งบมันทั้งหมดเท่าใดเกาะปู่
ก็ตั้งใจว่าบ่เกินสามหมื่นห้า
โอ้
เทิงเสาเทิงหยังตีราคาสูงไว้เดะ
โอ้ ค่ะ
ว่าซั่นช่างมาเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใด
อ๋อ ค่ะ
ตีไว้สูงซื่อๆ
ค่ะ แล้วเฮ็ดแต่หลังคาแม่นบ่เฮ็ดโครงแบบพออยู่ได้รึเฮ็ดมาตรฐานเลยค่ะปู่
อือเฮ็ดหลัง เฮ็ดหลังคาเฮ็ดก็น่าสิเฮ็ดมาตรฐานแหน่เพราะว่าบ่อยากขยับเพิ่นออกไปไสว่าซั่นผู้เจ้าของเพิ่นถวายมา
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่าหม้องนี้ถูกต้องแล้วก็เลยบ่อยากขยับที่ว่า สามหมื่นห้าพัน อาจสิปูกระเบื้องก็หยังลงนะลงพื้นปูนเพิ่มไปอีก
โอ้พอบ่ถ้าค่าสร้าง สร้างค่ะนี่มันกว้างปานใด
เออ
ยาวปานใดบ่จักบ่ปู่
เขา มันก็บอกไว้ดอกโยมก็แล้วแล้วแต่ช่างเขาสิมาเบิ่งอันเนี้ย
อ๋อ
ความคิดของเราคือว่าสิเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ล่ะ
คิดว่างบมันนี่น่าสิอยู่ประมาณนี้
อืม อืมแล้วก็เทปูนเพิ่มอีกแล้วก็ปู
คันขาดเหลือก็จั่งค่อยว่า ว่า ว่ากันต่อจั่งซี้บ่ปู่
หา เออหาคนเพิ่นมาสวดมนต์นะคิดว่าจั่งซั้น
อ๋อค่ะ แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาก็ฝนสิตก
อืม เออช่วงวันเสาร์ฝนนี่ตกหาเพิ่นได้มาสวดมนต์ญาติโยมมาชวนกันมาสวดมนต์
เนาะฝนสิตกก็สิบ่มีหม้องยามสวดมนต์ซี้บ่ค่ะ
เออเอาว่าเป็นพระประธานก็บ่เป็นหยังดอกโยมเราก็บอกบุญไปเฮ็ดบ่เฮ็ดผู้ใดก็คิดได้กว่าผู้แนวล่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดได้มันสิสำเร็จบ่ก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
อ๋อ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ท ใจดีทุก ๆ ท่านเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากช่วยเฮ็ดช่วยสร้างเนาะ ช่วยเฮ็ดหลังคาของปู่พุทธโสธรอยู่สถานธรรมนี่ก็ กริ๊งกรางเข้ามาเด้อค่ะ กริ๊งกรางเข้ามา เบอร์โทรหยังเกาะปู่
ศูนย์แปด
เบอร์โทรศูนย์แปดสี่
สองสาม
อิหยังอีกค่ะ
สองสาม
เดี๋ยวเด้อค่ะ ศูนย์ แปดสี่
สองสาม
สองสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
สี่สามสอง
สี่สามสองเนาะค่ะ
อืม
ศูนย์แปดสี่ สองสามศูนย์ศูนย์ สี่สามสองบ่ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์โทรปู่เด้อค่ะ คันผู้ใดอยาก ช่วยเฮ็ดหลังคาก็กริ๊งกรางมาทางเบอร์โทรของหลวงปู่โดยตรงได้เลยเนาะค่ะ สำหรับ วันที่สองพฤษภาคมของปู่สถานธรรมเนาะค่ะ ต่องวดปู่เพิ่นฝันเออบ่แม่นฝันนี่ล่ะเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่ล่ะค่ะ ปู่ว่าเนาะมีคนมาฮ้องบอกว่าหกสามสองว่าคั่นคันตัดเลนก็ให้ตัดสามสองหรือหกสามประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายมื้อวานนี้เนาะค่ะ ที่เจ้อุ๊เข้ามาเนาะว่าสิขอสัมภาษณ์ปู่แต่ว่าเวลาบ่อำนวยเนาะค่ะ ปู่เพิ่นว่าคือเก่านั่นล่ะค่ะ มีคนมาบอกว่าข้างล่างเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งว่าซั่นค่ะ ตัวเต็งก็คือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ส่วนเลขต้นแค่ก็สี่เจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้าเนาะค่ะ ส่วนข้างล่างนี่คือเป็นเบอร์โทรโดยตรงของปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์หรือปู่สถานธรรมเนาะค่ะ ศูนย์แปดสี่สองสามศูนย์ศูนย์สี่สามสองค่ะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เจ้อุ๊ก็ขออำลาพาจากนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านถูกหวยรวยปู่เฮงเฮงปังปัง สุขภาพแข็งแรงทุกทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ